นี่คือขนม ขนมที่ทุกคนกิน ขนมที่ทุกคนทิ้ง เอา ก็ยังมีคนมาเตะอีก และนี่คือการกำจัดแบบผิดวิธี ถ้าจะให้ถูกวิธีก็ต้องทำแบบนี้ อันดับแรก รถขยะจะเก็บขยะในจุดต่างๆ ต่อมารถขยะจะนำขยะเข้าสู่โรงงาน และทางโรงงานจะมารับขยะ หลังจากนั้นพนักงานจะนำขยะเข้าสู่โรงงาน โรงงานจะนำขยะไปแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยวิธีการที่ซับซ้อน แล้วทางโรงงานจะส่งไฟฟ้าไปตามบ้านเรือนต่างๆ แค่คุณทิ้งขยะให้ถูกที่ก็สามารถเปลี่ยนขยะที่มีให้เป็นพลังงานที่ดีได้ หนึ่งคนเริ่ม สิบคนช่วย ชุมชนเข้มแข็งด้วยความร่วมมือ
กกพ ขอสนับสนุนทุกการกระทำที่ดีเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนครับ